สวัสดีครับพี่น้อง มีข่าวมาเว้าสู่กันฟังครับมื้อนี้ <laughs> เพลงไหนเขา
ย้ายงานด่วนครับ
เขามาบอกว่าให้โตไปซอยงาน
ช่วยงานสองอาทิตย์
ซอยงานสองอาทิตย์
สองอาทิตย์กลับมาครับ
เป็นงานอิหยังมันที่เขาบอก
เรียดนมแบะว่าหั่นเดะ
รีดนมแบะ
นายจ้างว่า
<laughs> น้องเพิ่นมา เฮ็ดงานฟาร์มงัวอยู่นี่แหละครับอยู่นำผมนี่แหละอยู่ได้จักสองปีไปถึงสามปีไปสาม
สองปีหกเดือนนะเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละ
สองปีหกเดือน เจ็ดเดือน แต่ว่าคือต้องเท้าความไปคือหลังคือน้องเขานี่มาวีซ่า วีซ่าอีกอีกหม่องนึงเนาะ
ครับวีซ่าลงหมด
อืมวีซ่าอีกหม่องนึงแต่ว่าอยู่ป่ากล้วยอยู่ฟาร์มงัวอยู่ฟาร์มแบะสามวีซ่านี่คือบริษัทเดียวกันครับ น้องน้องตอนน้องเขามานี่คืออยู่หม่องฟาร์มรีดนมแบะนั่นมีคนรีดอยู่
ครับ
มีคนเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดงานสวนงานหยังล่ะอยู่หั่นล่ะ
ครับ
ปัดที่นี่ หลังจากว่าคันว่าง่ายๆครับคนอยู่หั่นครับถูกจับยาเสพติดเนาะว่าง่ายๆ
ครับ
คนอย่างถูกจับยาเสพติดแล้วบัดที่นี่ เขานายจ้างก็เลยส่งตัวกลับด่วนๆ พอส่งตัวกลับด่วนๆน้องอยู่นี่บ่มีคนเฮ็ดงานว่าง่ายๆครับอยู่พุ่นน่ะบ่มีคนสิบ่มีคนเฮ็ดงานคนไทยเอาง่ายๆครับคนไทยอยู่พุ่นแหละจะมา อีกสองอาทิตย์ครับพี่น้องคนไทยสิมาใหม่
คนไทยมาอีกสองอาทิตย์ละ
คือคือน้องเขาสิไปซอยงานอยู่อยู่ฟาร์มแบะนี่ครับสองอาทิตย์ แล้วบัดที่นี่ พอคนใหม่มาน้องก็สิกลับมาเนาะเขาว่าจั่งซั่นบ่น้องเขาสิกลับมา
ครับ สองอาทิตย์วันนะ
สองอาทิตย์ แล้วบัดนี้คนใหม่สิมากะอยู่ประมาณวันที่คันสองอาทิตย์มื้อนี้วันที่อะไร
มื้อนี้ก็วันที่สองบ่
วันที่สองครับคันวันอาทิตย์คนใหม่มาก็แสดงว่า คนใหม่ก็น่าจะมาวันที่บินวันที่แปดก็บินสิบห้ารุ่นเอาครับพี่น้องผู้ใดบินวันที่สิบแปดก็บินวันที่สิบห้าจะได้มาฟาร์มแบะรายได้ตามกฎหมายครับเงินดีอยู่หกพันขึ้นพุ่นละหกพันกว่าๆพุ่นละครับหกพันสี่หกพันห้าอยู่เงิน แต่ว่าสิบ่คนเก่าว่าเจ็ดพันพุ่นเด้อเนาะ
ครับ
คนเขาว่าผู้ผู้น้องเขาที่ย้ายไปก่อนน่ะเขาบอกว่า สิได้รีดฟาร์มแบะเฮ็ดงานฟาร์มแบะนำได้เฮ็ดอันเฮ็ดสวนที่เป็นรับเหมาเฮ็ดสายยางน้ำบดน้ำหยดน้ำหยังซี้เนาะ
ครับ
ก็ได้เดือนเจ็ดพันบ่ได้เดือนเจ็ดหมื่นกว่าอยู่พี่น้อง ที่นี่เขาว่าจังไดสิให้ไปจังไดมื้อใด
วันอาทิตย์ตอนเช้าไว้
วันที่ตอนเช้า
สิมารับ บาลาใบพุ่นว่าสิมารับอันนี้ถามเย็นนี้
อืมวันอาทิตย์ตอนเช้า สิไปอยู่พุ่นสองอาทิตย์
บ่ต้องเอาของไปหลายว่าซั่นเด้ซิดซัดว่าซั่นเด้
อ่า
โลละเบว่าซั่น
ไปแป๊บนึงก็สิ ก็สิได้มาครับกระถาน้องใหม่มาแล้วพี่น้องเว้าง่ายๆครับคือคนคนที่ที่สิไปแทนนี่ครับเว้าแล้วครับคนเขาถูกจับยาเสพติดกับนายจ้างก็เอาหนีบ่บ่เอาแล้วก็อาจจะดำเนินคดีกันหรือส่งกลับไทยกับบ่รู้ครับว่าหั่นน้องเขาสิไปแทนอยู่สองอาทิตย์แล้วคนใหม่ระหว่างวันที่แปดหรือวันที่สิบห้านี่แหละที่บินรอบต่อไปครับ จะมีคนใหม่มาครับบินวันที่แปดถือว่าท่านบ่แม่นสองอาทิตย์เนาะ
ครับประมาณวันที่สิบบ่สิบกว่านี่ล่ะ
พูดละสิบสิบห้ามีเที่ยวบินวันที่สิบห้าอีกเที่ยวนึง
ครับ
มันสิมา
แสดงว่าพุ่นล่ะผมไปก็สิแห่สามอาทิตย์พุ่นล่ะวะแห่เดือนวะคิดว่า
อืมผู้ใดสิมาวันที่สิบห้านั่นล่ะ อืม เห็นแล้วพี่น้องกะนี่กะ กะจังไดล่ะกะสิบอกว่าไปหยังคืออยู่นี่คือเห็นว่าเอาบางหันคนคนหนึ่งมาหันที่เนาะที่ไปก่อนน่ะไปหยังคือได้ง่ายคนนี้คือจะง่ายอีกกะสิมาเว้าความเข้าใจกับพี่น้องว่าคือ
ผู้ไป
ตอนตอนมาน่ะตอนมาแรกๆเนาะอยู่พุ่นเขามีคนอยู่
ครับ
อยู่ฟาร์มนี่จากไรคนครับ บัดนี้เขามีเครือข่ายเดียวกันน้องเขาเลยได้มาฟาร์ม
ครับ
อ่า แล้วบัดนี้เห็นน้องเขาก็บ่ได้วีซ่าฟาร์มวัวนี่โดยตรงครับในเมื่อนายจ้างโดยตรงที่เขาอยากได้คนเขาก็เลยต้องเอาน้องเขาไปซอยงานก่อนซื่อๆครับ แต่บริษัทเดียวกันแหล้วพี่น้อง เอาเป็นจังไดเว้าสู่พี่น้องฟัง
ย้ายงานด่วนครับ
<laughs> ว่านี่ดอกเนาะกับเสื้อผ้าก็ต้องไปหลายกับ
ครับ
กลับมาให้เขาไหม
ไป หน่อยหนึงเสียผ้าพอได้ใส่ครับ
อืมเพราะจะเฮ็ดงาน
ร้อนแล้วว่าซั่นอยู่ทางพู้น อยู่นี่ยังหนาวอยู่
ฮ้อนแล้ว นี่ยังหนาวอยู่ครับพี่น้อง ก็มาแจ้งข่าวพี่น้องเด้อผู้สิบินวันที่สิบห้าครับจังได๋ก็สิบห้าละผู้สิบินสิบห้าก็สิมา รีดนม แพะ นะครับคนหนึ่ง นะครับแล้วก็สิเฮ็ดงานสวนพร้อมคือหมายถึงว่า เขาไว้จากไหนคือหันนี่คน ตะ
อยู่นั่นก็สิเอามาใหม่ย้านแม่นเป็นซองพู้นอยู่อ้ายบัดนี้
เป็นสองบ่
ผมนี่สงสัยสิไปหม้องสายยางวะผู้หนึ่งสิมาลงนำบักกันเลยหม้องรีดนมแบ้เลย
บ่ เออ
ตอนนี้ผมสิเฮ็ดงานอยู่สองหม้องบัดทีนี้
แสดงว่าคือตอนนี้น้องเข้าไปนี่จะได้คือสิไปนายจ้างที่รับเหมา เดินระบบน้ำในสวนครับน้องเขาสิไปแต่ว่าในสิไปซอยงานฟาร์มรีดนมฟาร์มแบะสิ รีดนมฟาร์มแบะ วันเสาร์
ครับวันศุกร์วันเสาร์นี่ล่ะ
เออวันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์แล้วประเทศนี้ก็คิดว่าคนใหม่สิมาวันที่สิบห้าสองคนครับหมายถึงว่าสิมางานฟาร์มแบะโดยตรงผู้นึงแล้วก็มางานวีซ่าสวน
ครับ
ให้น้องเขาผู้นึงแล้วก็ให้น้องผู้นี้เขากลับมาฟาร์มครับพี่น้อง หลังจากไหนยังรอติดตามครับเมื่อใดใหญ่งานเมื่อใดสิไปเดินทางจังไหนเดี๋ยวสินำคลิปมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งให้ก่อนครับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตไปทำงานก่อนครับพี่น้องจังไดเจอกันใหม่สวัสดีครับ เดี๋ยวตัวเท่าหากินข้าวกินน้ำหาเฮ็ดงาน
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวบ่